ของฉัน
ฉันรู้ว่าบอลน่ะของเธอฉันรู้
ของฉัน
แล้วใครเป็นของฉันบ้างอะ พี่ยิวเป็นของฉันได้ไหมพี่ยิวอะ
ไม่ได้
แล้วยิวเป็นของใคร
คนเดียว
ของยูคนเดียว
ว่าอะไรเดียว ว่าเอาพี่นะ ดูแล้วเป็นคนเดียว
แล้วเธอรักพี่
ยังว่าใหญ่ ยังว่าอะไรอ่ะ
เอา
อยากจะคนเดีย
รักกันอย่างคนเดียว
ว
จับมือหน่อยจับมือหน่อย
พอเธองอนมันงอ
จับมือเอา
ไม่
จับมือหน่อยจับมือหน่อย เร็วๆหนาวไหมคะนั่น
ไอ้หนักครับ
ใส่ชุดสวยจังเลยค่ะ ว่าอันนั้น
ทุกคนจำไว้นะว่าพี่ยิวเป็นของเจนนี่
ของกู
ของลูก ของแม่
กันละคนจริงๆ
พี่ยิวรักเจนนี่
อยากงู
พี่ยิวนอนกอดเจนนี่ทุกคืน
นางพูดเลย
เพื่อนสาวเหรอคะ เพื่อนกันเหรอคะ
พี่ยิวเนี่ยพี่ยิวหอมแก้มเจนนี่ด้วย
บ้างดูด้วย
พี่ยิวเขากอดเจนนี่
พี่แล้วกับ กู
พี่ยิวก็ทำแบบนี้เจนนี่ด้วย
รักกันให้ดูด้วย
ไม่ยอม
ชัก
แน่
ชัก
เด็กหน้าเด็กนี่
โอ้โอ้
ว้าย เป็นอะไรคะ
ทุกคนรู้หรือเปล่า <coughs> ทุกคนขา พี่ยิวอ่ะ เป็นของเจนนี่
ของกู
พี่ยิวนะเขาจับแก้มเจนนี่แบบนี้ด้วย
เธอกลับบ้านหนูดิ
พี่ยิวอ่ะเขาหอมแก้มแบบนี้ด้วย แบบนี้กับเจนนี่
เนอะ เอาสิอย่าโยมอย่าโยม
พี่ยิวรักเจนนี่คนเดียว พี่ยิวรักเจนนี่คนเดียว
พี่เราอยู่คนเดียว
เจนนี่คนเดียว
เลือก
กินนี่คนเดียว
ใช่เจนนี่คนเดียวใช่
ทุกคนเดียว
อ้าว
ยูเช็ดตรงนี้หน่อย
พี่ยิวซื้อ KFC ให้เจนนี่ด้วยนะ
ของยู
ให้ลูกไปนะ
ยูขาเช็ดตรงนี้หน่อย
มาฉันเช็ดให้เธอ
ทำอย่างนี้ก่อน
ลุกขึ้นก่อนมีลูกชิ้นติดคางเธออยู่หมูเด้งลุกขึ้น
ทำอย่างนี้ก่อน ว้าย ไปดูหมูเด้งไหม
ใครเป็นหมูเด้ง เธอฟังฉันก่อน
ไม่ได้
เอา โอ้ยอย่างนี้
อุ้ย
โอ้ ขึ้นค่ะ
เออ
เอา
ฮัลโหลพี่ยิวคิดถึงเจนนี่หรอ
เอายูเร็วยู
พี่ยิวคิดถึงเจนนี่หรอ
ฮัลโหลเร็วฮัลโหลเร็ว
ไม่ได้นะ
เออ
พี่ยิวรักเจนนี่คนเดียวใช่ไหม อ่ะพี่ยิวจะคุยด้วย
ครับ ที่นักเก่าดูด้วย
เออสิ
เออ
เพื่อนมันอยู่ที่นั้นเนี่ยที่ไหนซาได้เลยคนละหน้า
แล้ว
รถมา
เดี๋ยวฉันถ่ายรูปให้พี่ยิวดูหน่อยนะ
ไม่ตรงนี้เลยที่ป้าเขา
หนังลูกคนเดียว
ถ่ายรูปถ่ายรูปอุ้ยอุ้ยถ่ายรูปโอ้ โห
เธอส่งให้ใครดูอ่ะ
ให้กับไว้ครับ
ส่งให้ป๊าป๊าดูครับ เธอส่งรูปฉันไปสิป๊าป๊าคิดถึงฉัน โอเคคิดถึงลูกคนเดียวค่ะ เธอถ่ายรูปเป็นด้วยเหรอ ไหนเธอถ่ายรูปให้ฉันหน่อย เธอ ถ่ายรูปให้ฉันหน่อยอะฉันโพสท่า
ไม่ได้
เอาก็เธอถ่ายรูปให้ฉันไง